สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับสายไฟนะฮะ เพราะตอนนี้สายไฟเนี่ย ผมไปถามดูนะราคาขึ้นมากเลยครับ สายสี่เนี่ยราคาถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท นะฮะ ฉะนั้นเวลามันเรามีปัญหาเรื่องการเดินสายแอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ควรจะใช้สายสี่ เป็นสายมาตรฐานนะฮะ อย่าไปใช้ สองจุดห้า เพราะ สองจุดห้า นี่มันจะใช้ได้ ระยะหนึ่ง นานไปแล้วสายก็จะเกาะ นะฮะ ผมก็เลยมีความคิดแนะนำเพื่อนๆไปว่าพุทธเรามีสาย หนึ่งจุดห้า นี่เหลือเยอะ นะฮะ เหลือจากการใช้ไฟดวงมาแล้วเนี่ยนะเยอะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ฮะแล้วแต่ เราก็สามารถมามาประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ได้ โดยการร้อยท่อคนละท่อนะฮะ กรณีสาย L เนี่ย ไฟใช้งานเนี่ยนะ เราก็จะใช้สามเส้นนี้มารวมกันเลย นะฮะ จากนั้นหน้าตัดของสายเนี่ยมัน หนึ่งจุดห้า square มิล เมื่อรวมกันสามเส้นก็จะเป็น สี่จุดห้า square มิล ใช้แอร์ได้สบายเลยครับนะฮะแล้วก็ใช้ของที่มีนี่ให้เป็นประโยชน์ด้วย นะฮะเราก็จะร้อยท่อเหลืองเนี่ยครับท่อขาวก็ได้เพราะความกว้างพอนะฮะ เราก็จะสมมุติตัวเนี้ย พันเทปทำเครื่องหมายอันนี้เป็น L ยะกี่เมตรก็แล้วแต่เท่าที่เรามีจำนวนที่เราเหลือเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นสาย L เพื่อไปใช้งาน แอร์ อีกอีกเส้นหนึ่งก็เป็นจะเป็นสาย N อ่า negative นะ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ใช้สเปรย์สีพ่นเป็นสีดำสีน้ำน้ำน้ำเงินอมดำอะไรก็ได้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ก็จะใช้ประโยชน์ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสายใหม่ นะ มันใช้ประโยชน์ได้หมดหรอกครับแต่ต้องต้องร้อยกันแยกท่อเพิ่มท่อ อีกเส้นหนึ่งเป็น L กับ N ไป นะซึ่งผมไปแนะนำเพื่อนๆเนี่ยก็หลายรายก็ทำ เพราะสายสายพวกนี้เขาเหลือเยอะ ไปซื้อสายแอร์ขวดหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทครับ นะซึ่งราคาสูงมากครับ ของพวกโลหะทองแดง ทุกอย่างขึ้นหมดครับ ก็เลยนำเรียนเพื่อนๆว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์เราอย่าอย่าไปมองข้ามมันใช้ประโยชน์ได้ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม เท่ากับ สี่จุดห้า นะเทียบเท่ากับสายสี่ นะและอย่างสอง สองเนี่ย สองจุดห้า เนี่ย ถ้าเผื่อเราเหลือนะฮะ เราก็ทำเป็นสายเมนได้รวมกันสองเส้น ก็เท่ากับห้า square มิลเทียบกับห้า square มิล ซึ่งมันไม่มีขายแล้วก็ห้า square มิลมันจะมีสี่ สองจุดห้า สายหก อ่าเราก็สมมุติขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้หมดแล้วครับ นะแล้วเราก็จะทำเครื่องหมาย แอล เอ็น ไว้เลย แต่เราร้อยแยกท่อนะฮะ รอยรอยแยกท่อเลย ก็ก็เพิ่มท่อมาอีกเส้นหนึ่งเป็น L กับ N ก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ พวกนี้เราก็ ที่เหลือก็ใช้ประโยชน์ได้หมดหรอกครับ ผมเลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ